ไปเลยเหรอ
ครับ
พิธีพิธีล้วงอะไรมามี
ไอ้นมนมเบบีนมเบบี
อะไร
นมนมของเบบี
ล้วงอะไรทำไมเสื้อเป็นโหวๆอย่างนี้มาถามมามีสิ
นมใส่ เออ พี่มามีเบบีด้วยนะ
อืม เจอไหมไหนลอง say hello baby สิ
ให้เลยเบบีมาเลย
ไหนไหนดูสิ
หาไหนไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย
ไหนหันมาให้พ่อดู
อุ้ย
น้องพี่ทำไปเลยได้แล้ว
ธนาคารเหรอลูก
พี่ดีไปทาไหมจะได้ทาแบบน้องไง กลมๆ
ทาแบบน้องไหม
ไอ้ย
ถ่ายเยอะๆได้ไหม
ขอขอเมื่อกี้คือของหมอมีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมามิไปหยิบจุ้ยพิธีดีกว่าเดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมามิติดหวัดพิธีแล้วเดี๋ยวเบบีไม่สบาย โอเคไหม
ขอขอไม่ไปได้ไหมไอ้ไปจะมี
หนูล้วงทำไม นี่ของพ่อพ่อนะ
ไอ้ขอวิธี
ไม่ใช่ นี่ของพ่อพ่อ
ไอ้ขอวิธี
นี่ของพ่อพ่อต่างหาก
ไอ้ขอวิธี
นี่ของพ่อพ่อ
ไอ้ขอวิธี
โนโน นี่ของพ่อพ่อต่างหาก
ไอ้ขอวิธ
ไม่ใช่
ี
นี่ของพ่อพ่อ
ไอ้ขอ。